น่วย และจัดยุทโธปกรณ์เข้าร่วมการฝึกในครั้งนี้ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกส่วนมีความพร้อมด้านบุคลากรที่มีศักยภาพ พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่มีอยู่ มีสภาพพร้อมใช้งาน พร้อมรับสถานการณ์อัคคีภัยได้อย่างทันท่วงทีและเต็มขีดความสามารถ บัดนี้ได้กล่าวเปิดการฝึกอบรมการป้องกันอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะในระหว่างนี้ว่า บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว จึงขอ
นะครับ ตอนนี้ผู้บัญชาการมณฑลมาถึง ที่หมายแล้วนะครับ
ค่ะก็ตามดำริของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม นะคะ ต้องการให้กำลังพลของหน่วยเรานะคะ ได้มีการเตรียมความมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ซึ่งทราบว่าเป็นผู้แทนจากส่วนกลางมาด้วยนะคะ ได้มาให้ความรู้กับกำลังพลของเราในวันนี้ค่ะ ช่วงเช้านะคะ จะเป็นนะคะท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสามท่านประธานในพิธีได้เดินทางถึงบริเวณพิธีค่ะ
กำลังพล แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ทั้งหมด ตุ้ง ยกอก อึ๊บ พัก
พันเอกรณพัฒน์ชวนเกตค่ะ หัวหน้ากองข่าวมณฑลทหารบกที่ สิบสาม ได้กล่าวรายงานการฝึก
ป้องกันอัคคีภัย และสามารถช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย ได้ทันต่อสถานการณ์ รวมถึงการประสานงานส่วนราชการในพื้นที่นี้ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกส่วนมีความพร้อมด้านบุคลากรที่มีศักยภาพ พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่มีอยู่มีสภาพพร้อมใช้งาน พร้อมรับสถานการณ์อัคคีภัยได้อย่างทันท่วงทีและเต็มขีดความสามารถ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ป้องกันอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเรียนเชิญครับ
ผู้แทนผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญู เหล่าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดลพบุรี ท่านเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม หัวหน้าส่วนราชการ กองแผนกข่าวต่างๆของมณฑลทหารบกที่ สิบสาม และกำลัง ในการฝึกอบรมการป้องกันอัคคีภัย ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็งให้แก่กำลังพลของมณฑลทหารบกที่ สิบสาม จากการฝึก อันมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อกำลังพลของหน่วยในครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะได้รับความร่วมมือที่ดีและโอกาสที่ดี เพื่อเป็นการสร้างความพร้อม และความสามัคคีระหว่างคณะต่อไป กระผมขออำนาจรวมถึงเดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาล แห่งองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชและโปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ ชุดครูฝึกของมูลนิธิร่วมกตัญญูและกำลังพลผู้เข้ารับการฝึกในครั้งนี้ ประสบแต่ความสุขความเจริญและสมหวังในสิ่งอันพึงปรารถนา ปลอดภัยในการฝึกทุกประการทุกขั้นตอน
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม นะคะและผู้แทน
ครับ พร้อมครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ บันทึกภาพครับหนึ่ง
มาจากกรุงเทพหรือว่า ทีมทีมวิ่งจากกรุงเทพครับ ทีมส่วนกลาง ไปลองไปลอง ที่ที่เรา ภาคประชาการทหารใหม่ แล้วก็ หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม เป็นอาจารย์ครับ เรียนเชิญให้เป็นที่ปรึกษา แล้วก็แล้วก็บริษัทนี้ครับลีดเดอร์ไฟนี่ครับที่ที่จะอยู่ให้กับพี่ ใหญ่ตัว ที่ที่ เป็นครั้งแรก ตาราง ทีม ตัว
เดี๋ยว ทำนะครับ
ตอนนี้ น้ำมัน